ลูลูกระเป๋ามีชีวิตทรงโบลิ่ง twist จากเหลี่ยมธรรมดาให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูที่นุ่มน่ากอดน้องมาพร้อมกับดีไซน์ ตา หู และปาก สายสะพายที่ยาวช่วยให้หุ่นดูเพรียวเวลาขึ้นไหล่แล้วสวย มี SY และ MY และไอเทมพิเศษกระเป๋าจิ๋ว Micro Bag เรามาทำความรู้จักกับรุ่นลูลูกันดีกว่าค่ะ รุ่นนี้เนี่ยเขามีฉายานะคะว่าเป็นกระเป๋าที่มีชีวิต เพราะว่าน้องเขาเนี่ยมีคาแรคเตอร์ค่ะ สายสะพายเนี่ยเป็นตา ส่วนซิปคู่แบบนี้แบบนี้เป็นหู แล้วก็มีโลโก้เป็นปากค่ะ ภายในเป็นช่องกว้าง จุของได้เต็มที่ทั้งของใช้ของสำคัญใบเดียวเอาอยู่ และเสริมไอเทมพิเศษก็คือ Lulu Micro Bag ค่ะ มาพร้อมกับโซ่ใส่ของชิ้นเล็กๆได้จริง อาทิเช่น กุญแจรถ บัตรเครดิตประมาณ 1-2 ใบ ลิปสติก หรือว่า iPod สายโซ่เนี่ยสามารถนำมาตกแต่งห้อยเอว หรือว่าห้อยกระเป๋า SY และ MY ได้ ก็เพิ่มความน่ารักได้มากขึ้น กระเป๋าทุกใบแถมฟรีตัวคล้องกระเป๋าด้วยนะคะ เป็นคอลเลคชันที่ใช้หนังวัว 2 ประเภทด้วยค่ะ เป็นตัว Natural Grain Cow Leather หนังวัวลายธรรมชาติ และ Caviar Embossed Leather ขนาด MY ความกว้างด้านล่าง 29 เซนติเมตร ความกว้างด้านบนจะอยู่ที่ 22 เซนติเมตรค่ะ และความสูง 16 เซนติเมตร ความลึก 10 เซนติเมตร ความสูงด้ามจับอยู่ที่ 21 เซนติเมตร ขนาดไซส์ SY ความกว้างด้านล่าง 24 เซนติเมตร และความกว้างด้านบนอยู่ที่ 18 เซนติเมตร สูง 13 เซนติเมตร และความลึกอยู่ที่ 9 เซนติเมตรค่ะ และ Lulu Micro Bag กระเป๋าจิ๋วสุดน่ารัก ความกว้างด้านล่าง 11 เซนติเมตร ความกว้างด้านบน 7 เซนติเมตร สูง 6.5 เซนติเมตร ความลึกอยู่ที่ 5 เซนติเมตรค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 สี Black Pearl Pecan Light Lavender และ Rose Quartz ค่ะ มาเติมสีสันให้สดใสด้วยลูลูกันค่ะ